โลกนี้หมุนได้ด้วยอะไรคะ หมุนได้ด้วยการเติมเข้าไปไงคะ เป็นเกมที่ใช้สตังค์จริงเล่นนะลูก เพราะฉะนั้นมึงมีสติค่ะลูกขา รับชมเพื่อความบันเทิง ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ โลกสวยไม่ต้องดูค่ะ โลกใบนี้มันโหดร้ายมากกว่าที่มึงคิดค่ะออดทอ สตรีเด็กๆมาเริ่มกันเลยจ้าอยู่กับ Lucky-king นะคะ อะไรลูก อะไร No Limit City เอา Lucky-king มีเกมค่ายใหม่ค่าย No Limit City มาแล้วจ้า ไม่ใช่สายกู <laughs> กูกลับไปอยู่ PG กูดีกว่า เอาไว้ว่างๆเบื่อๆจะมาเล่นนะ No Limit City นี่ สมชื่อจริงแหละ ก็คือว่าแตกแบบ No Limit เลย ไม่มี max win ค่ะ แตกไปเรื่อยๆ บางทีถ้าสมมุติว่าเราเล่นเกมค่าย PP ใช่ไหม ดอกแรกแม่เคยได้ดอกแรก มันแตก max win แล้วตั้งแต่ทีแรกอะ่ะ ครั้งที่เหลือก็ไม่ได้เล่นแล้วก็คือจบ แต่ถ้าเป็น No Limit City ก็คือครั้งแรก แตกสุดแล้ว มันยังไปต่อได้อีกจนกว่าจะจบ ใน free game มันนะฮะมาถึงได้สุด มาเล่นเกมนี้ก็ดีกว่า อันนี้ไม่ใช่ลิงจักจักนะ อันนี้หงอคง ลิงจักจักนั่นมันลิงเบื่อ จอกแจ๊ก จุกจิก จอกจอก เฮ้ยอะไรเอ่ย เฮ้ยน้องบูด อย่าเพิ่งกวนแม่ได้ไหมคะ คนสวย เอาลงเลย เราซึ่งลอยเยอะ อีเด็กคนนี้เนี่ยมันร้ายกาจจริงๆเลยนะ แม่ทำไมแม่ทำอะไรหนู เอฟเฟกต์คูณ2ครับ ตัวคุณขยับขึ้นไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะจบ free game และแถวที่ยืดอยู่ก็จะยืดอยู่อย่างนั้น ฮันจ้า ติปะ ยืด อยู่กับ Lucky-king มีคะแนนเข้ามา 5,000 ครับพ่อ โอ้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  ถ้ามึงไม่ลงมา3ตัวมึงก็ควรจะเป็น scatter จะดีกว่าไอเป็นพลองยืดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ได้เว้ย ฮาวา จ่าจาดีเอ้า แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่เป็นลูกท้อ ถ้าเป็นลูกท้อนะสุดสวิงลิงโก้สตาร์โอ้โหโอเฮบาดาจาดาบาจาฮึบฮึบ คุณเจ็ดครับ ฮาวาฮามาหมาหมาหมาไอ้เหี้ย โอ้โหวายวายเกิดมาแบบทำไมไม่ลงแถวสองวายกับอีแค่อีเห่าฟ้ามันจะเป็นอะไรนักหนา ฮิ ได้แล้วเอา เท่าไหร่ก็เอา ดีกว่าโดนแดก ฝากไปด้วยนะฮะ Lucky-king ไม่มีกฎไม่มีระเบียบ ไม่มีข้อบังคับเฮียอะไรแตกแล้วถอนได้แน่นอน ไปละ